สมชาย ลีสิงห์ อดีตนายอำเภอชุมแพ พี่ชายสุธิรักษ์ ครับ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านท่านประธาน คณะกรรมการวัฒนธรรม ท่านผู้มีเกียรติพี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้อง และ พี่น้องชาวอำเภอบ้านฝาง ญาติสนิทมิตรสหายที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมเองต้องขอ กราบเรียนว่าผมต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านพี่น้องชาวอำเภอบ้านฝางนะครับ ซึ่งมาวันนี้มามากมายด้วยกันหลายท่านจริงๆนะครับบางส่วนก็จะบอกว่าจะตามมา ในโอกาสต่อไป ที่ได้ให้ความเมตตาผมเดินทางมาส่งผม ที่อำเภอหนองสองห้องในวันนี้ และก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ พี่น้องชาวอำเภอหนองห้องทุกภาคส่วนนะครับผมก็คงจะ กล่าวครอบคลุมทุกคนก็คงจะไม่ทั่วถึง นะครับก็จะพูดในภาพรวมว่าพี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้องทุกภาคส่วน นะครับที่ได้ให้ความกรุณาความเมตตามาต้อนรับกับผมพร้อมครอบครัวในวันนี้ จริงๆแล้วเนี่ยผม มีคำสั่งให้ย้ายมาดำรงตำแหน่งในอำเภอหนองสองห้องตั้งแต่วันที่ 30 กันยายน นะครับ นี่ก็เดือนพฤศจิกายนแต่คำสั่งก็เลื่อนมาตลอดนะครับด้วยกระทรวงมหาดไทยก็เห็นว่า คำสั่งออกมาในช่วงนั้นอยู่ในสภาวะสถานการณ์น้ำท่วมมหาอุทกภัยครั้งร้ายแรงที่สุดของประเทศ คำสั่งของกระทรวงนั้นก็เกี่ยวพัน กับนายอำเภอ อำนวยการสูงนะ ในรอบที่ออกคำสั่งพร้อมกับผมนี่ก็เป็นร้อยคนนะจำนวนมากนะครับก็มีการกระทบกันถ้าคนหนึ่งย้ายคนหนึ่งไม่ย้ายคนหนึ่งกำลังดูแลเรื่องน้ำท่วมอยู่ นะครับก็จะย้ายในช่วงนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องดูแลเรื่องพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นทั้งคำสั่งก็เลยชะลอการเดินทางมาเป็นระยะระยะ ตอนแรกก็คาดว่าน่าจะน้ำท่วมใหญ่ที่ราบลุ่มภาคกลาง ก็น่าจะหยุด คงจะหายท่วมสักไม่เกิน1 เดือน ครึ่งเดือนมันก็มาเรื่อยนะครับขยายเรื่องเดินทางมาเรื่อย ผมเองได้กราบลาพี่น้องชาวอำเภอบ้านฝาง3 ครั้งครับ จนพูดเล่นๆกับเพื่อนๆในอำเภอว่าเนี่ย ลาพี่น้องประชาชนลาหัวหน้าส่วนราชการเนี่ย จนชักจะอายนะไม่รู้จะเดินทางวันไหนนะครับ ก็จนถึงวันนี้ครับ คำสั่งก็ได้เป็นที่ยุติว่าสถานการณ์ต่างๆคลี่คลายไปแล้วทุกคนก็ต้องเดินทาง ไปปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งนะครับ ผมเองผมต้องกราบเรียนว่า ผมรู้จักอำเภอหนองสองห้องมานานมีบุคคลที่ผมเคารพรักนับถือ ได้แวะมาเยี่ยมเยียน แบบส่วนตัวก็มาหลายครั้ง ตอนผมที่อยู่ที่ทำการปกครองจังหวัดนะเคยมาเยี่ยมมาตรวจงานมาอะไรหลายๆครั้งอยู่ที่นี่ นะครับเพราะฉะนั้นและตัวกับผมเองนั้นก็เป็นอยากจะกราบเรียนว่า บ้านเกิดเมืองนอนผมนั้นเป็นคนอุดรธานี แต่ว่ามาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ย ก็หลายปีแล้วจนกลายเป็นคนขอนแก่นแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสนี้ได้แนะนำให้รู้จักครอบครัว นะครับเพื่อเราจะได้สร้างความคุ้นเคยกันยิ่งขึ้น นะครับ ข้างๆผมก็คงไม่ใช่ใครนะฮะไปแนะนำคนอื่นก็คงกลับบ้านคงลำบากนะก็คงต้องเป็นภรรยาของผมครับ คุณครูชนาการบุตรสาระครับ เป็นคุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดจันทร์ประสิทธิ์อำเภอบ้านไผ่ครับ ก็เป็นอำเภอบ้านพี่เมืองน้องกับหนองสองห้องเรานี่แหละ นะครับ ส่วน คนที่รูปหล่อน้อยกว่าผมสักหน่อยนึงนะครับ แต่ไม่บอกไม่ยอมพ่อพูดอย่างนี้ไม่ยอม ผมต้องหล่อกว่าพ่อนะครับ ก็คือลูกชายครับลูกชาย เด็กชายพานุวิทย์บุษาระครับแต่วันนี้เริ่มเป็นนายแล้วก็อายุ15 ปี ครับ ก็เรียนอยู่ที่เมลเบิร์นนคร ประเทศออสเตรเลียเพิ่งกลับมาได้ สัปดาห์หนึ่งครับที่จริงมากับเพื่อนชาวออสเตรเลียด้วยกันเปิดว่า ขี่จักรยานเพื่อนขี่จักรยาน ก็เลยขาไปกระแทกนิดหนึ่งเดินลำบากก็เลยขออนุญาตไม่มาด้วยที่จริงในเพจอยากจะพามาด้วยจะได้รู้เห็นวัฒนธรรม คนไทยว่าเรามีวัฒนธรรมที่มีความเป็นพี่เป็นน้องมีความอบอ้อมอารีกันอย่างไรก็เลยไม่ได้มาด้วยก็เลยมีลูกชายมาคนเดียวช่วงนี้ว่าปิดเทอมครับ ปิดเทอมก็เจอจังหวะที่ ผมได้ย้ายดำรงตำแหน่งพอดีก็เลยพามาด้วยนะครับคือลูกชาย ครับ ท่านผู้เกียรติพี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้องที่เคารพรักครับ ผมเองต้องกราบเรียนว่า ผมไปอยู่ที่ไหนเนี่ยผมไปทั้งกายและใจ ให้ตั้งผมไปผมไปด้วยหัวใจ ดำรงตำแหน่งในอำเภอก็มาหลายแห่งรับราชการก็มาหลายแห่งทั้งในส่วนกลางที่กระทรวงมหาดไทยที่กรมการปกครองอยู่อำเภอจังหวัดต่างๆก็หลายแห่ง ผมก็ยึดถือใน ความคิดผมอยู่เสมอว่าผมไปอยู่ที่ไหนผมต้องเป็นชาวอำเภอนั้น ไปทั้งหัวใจ นะครับ ผมอยากจะเรียนว่าตำแหน่งในอำเภอนั้น เป็นตัวแทน ของรัฐบาล ตามกฎหมายบริหารราชการแผ่นดิน ที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลมาดูแลปัญหาแก้ปัญหาดูแลทุกสุข พี่น้องประชาชนในพื้นที่ มีหน้าที่ในการประสานงานบูรณาการการทำงานของส่วนราชการหน่วยงานทุกภาคส่วน รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรภาคประชาชน เพราะฉะนั้นหน้าที่ในอำเภอนั้น มีหน้าที่คอย ประสานขอความร่วมมือจากท่าน ให้เราเดินเป็นทิศทางเดียวกัน นะครับเพื่อมีความเป็นความสามัคคีความเป็นเอกภาพในการดูแลด้วยกัน เพราะฉะนั้นผมมาเป็นนายอำเภอหนองสองห้องนี้ผมก็ตั้งปณิธานว่า ทุกหน่วยทุกคนทุกองค์กรทั้งพี่น้องภาคประชาชนองค์กรเอกชนต่างๆเราล้วนแต่เป็นพี่ อยากจะเรียกว่าที่นี่มีแต่พี่ มีแต่น้องมีแต่เพื่อน เราไม่มีคนอื่น เราล้วนแต่เป็น พี่เพื่อนน้องชาวอำเภอหนองสองห้องด้วยกัน ซึ่งเราจะมาหลอมรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวครับ เพื่อพัฒนาอำเภอหนองสองห้องของเรา อำเภอหนองสองห้องเราเป็นอำเภอเก่าแก่อำเภอหนึ่งนะครับของจังหวัดขอนแก่น นะครับผมก็ไปยืนดูป้ายเนี่ยผมเป็นนายอำเภอคนที่27ครับ ของอำเภอหนองสองห้อง เป็นอำเภอคนที่27เพราะฉะนั้นผมคิดว่าด้วยศักยภาพ ความเป็นอำเภอเก่าแก่มีความเหนียวแน่น มีความรักท้องถิ่น รัก ท้องที่รักชุมชนตัวเองเนี่ยซึ่งเป็นพลังที่สำคัญเนี่ยจะทำให้พวกเราทุกภาคส่วนของพี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้องเนี่ยมาหลอมรวมใจกันให้เป็นพลัง นะครับ เพราะว่าการทำงานทุกวันนี้ผมอยากจะกล่าวเรียนว่า เราทำงานคนเดียวไม่ได้ครับ เราต้องทำงานแบบบูรณาการกัน ผมยึดหลักว่าการทำงานนั้นเราต้องบูรณาการกันเราต้องทำลายกำแพง ความเป็นเขา ความเป็นเราออกให้หมด เราไม่มีกรมมีกระทรวงไม่มีหน่วยงานไหนแต่เรามีแต่หน่วยงานเดียวที่เรียกว่าหน่วยงานของอำเภอหนองสองห้อง เพราะทุกคนนะครับ เราทุกหน่วยงานเรามีเป้าหมายเหมือนกันครับคือเป้าหมายคือมาดูแลทุกสุขของพี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้อง ท่านเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นเทศบาลเป็นอบต.ก็เป้าหมายดูแลพี่น้อง ชาวอำเภอหนองสองห้องในพื้นที่ที่ท่านรับผิดชอบเมื่อรวมกันแล้วก็คืออำเภอหนองสองห้องทั้งหมดทั้ง 80,000 กว่าคน จากมาจากส่วนราชการไหน จากหน่วยรัฐวิสาหกิจไหน เป็นหน่วยทางราชการเป็นหน่วยของรัฐบาลคือเป้าหมายเราคือเป้าหมายของประชาชนก็คือพี่น้องประชาชน หนองสองห้องด้วยกันเพราะฉะนั้นเป้าหมายเราอันเดียวกัน เมื่อเรามีเป้าหมายอันเดียวกัน แล้วเราทำอย่างไรล่ะเราจะมาบูรณาการกันทำงานร่วมกันทำลายความเป็นเขาเป็นเราเป็นหน่วยงาน ฉันหน่วยงานเธอออกจากกันยึดพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลางยึดพี่น้องประชาชนเป็นหลัก ตรงนั้นแหละครับ เราก็จะ ได้คิดว่าเป็นผู้บริหารเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชน นะครับเพราะฉะนั้น ผมมา ที่นี่ก็มาเพื่อ จะมาร่วมทำงานกับท่าน ไม่ได้มาเป็น นาย ไม่ได้มาเป็นผู้บังคับบัญชาแต่ผมจะมาเป็นผู้ เชื่อมโยงประสานงาน องค์กรทุกภาคส่วนตั้งแต่ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการหน่วยงานองค์กรภาคประชาชนเอกชนต่างๆเข้ามาทำงานร่วมกัน สิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่ ผมได้ คิดตั้งไว้ในใจเสมอมานะครับตั้งไว้ในใจเสมอมาในการทำงาน แล้วผมก็ คิดว่าผมไม่มีนโยบายท่านครับ เขาบอกว่าไปเป็นนายอำเภอแล้วมีนโยบายจะทำอะไรทำอะไรบ้างผมไม่มีนโยบายครับเพราะนโยบายนั้นคือรัฐบาลเป็นคนกำหนดนโยบาย นะครับ หน่วยเหนือ เขาเป็นคนกำหนดนโยบายผมมาเป็นผู้ปฏิบัตินะครับมาเป็นผู้ปฏิบัติทำอย่างไรคิดว่าจะทำอย่างไร เราจะนำพาทุกภาคส่วนของชาวอำเภอหนองสองห้องของอำเภอหนองสองห้องของเราเนี่ย ปฏิบัติสนองนโยบาย ของรัฐบาลของกระทรวงทบวงกรมต่างๆสอดคล้องตอบรับ ดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนได้เป็นผลสำเร็จ นะครับผมคิดว่า ก็เราคงจะได้มีโอกาส อยู่ร่วมกัน ได้ทำงานร่วมกันพัฒนาอำเภอหนองสองห้องของเราให้ เจริญรุ่งเรือง นะครับผมคิดว่าอำเภอของเรานี้ มีจุดเด่นมากทีเดียว เสาหลักถ้าอำเภอเปรียบเหมือนบ้านก็เหมือนว่ามีเสาบ้านอยู่สี่เสาหลัก นะครับเสาแรกก็คือเสาของส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐต่างๆเสาที่สอง ท่านก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งอบตทั้งเทศบาล เสาที่สามก็คือท่านผู้ปกครองท้องที่คือท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งท่านเป็นหัวหน้าราษฎรในหมู่บ้าน เป็นทั้งตัวแทนราษฎรและเป็นตัวแทนรัฐบาลที่ดูแลทุกสุขถึงระดับ พื้นที่ใกล้ชิดประชาชนคือระดับหมู่บ้านตำบล และกับเสาที่สี่นั่นคือเสาองค์กรภาคประชาชน วันนี้ได้รับเกียรติทั้งท่านประธานสภาวัฒนธรรม ทั้งองค์กรกลุ่มสตรี และกลุ่มองค์กรภาคประชาชนต่างๆทั้งสี่เสาหลักนี่แหละครับจะพา หนองสองห้องซึ่งเป็นบ้านเรือนหลังใหญ่เนี่ยของเราให้เกิดความมั่นคง นอกจากมีเสาสี่หลักแล้วเรายังมีจุดเด่นของเราเพราะว่าอำเภอของเรานั้นมีผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ที่เป็นเสาใหญ่เลยในอำเภออย่างที่ว่าเสาค้ำใหญ่ เสาค้ำใหญ่ให้บ้านหลังนี้ให้มันนอกจากแข็งแรงด้วยสี่เสาหลักแล้วยังมีเสาค้ำใหญ่ นะครับที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเรามีอยู่ที่หลายท่าน นะครับซึ่งผมก็เคารพนับถือและก็รู้จักกันดี ไม่ว่าจะเป็นท่าน อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทย อดีตผู้ว่าการจังหวัดก็คือท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิช ไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีพงศกรอนุพร ผมก็เคารพนับถือท่านรู้จักกับท่านมานานครับตั้งแต่ท่านยังไม่เป็นนักการเมืองระดับชาติตั้งแต่ท่านเป็นสมาชิกสภาจังหวัดในอดีตก็เรียกสจ ตอนนี้ก็เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็รู้จัก ท่านรู้จัก ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน รู้จัก ในเรื่องที่ท่านมีหัวใจที่ทุ่มเทพัฒนาอำเภอหนองสองห้อง นอกจากนั้นก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายท่านไม่ว่าจะเป็นท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหลายท่าน ท่านรัตนาพรสมบูรณ์ ตลอดจนพี่น้องภาคประชาชน อีกหลายคนเพราะฉะนั้นผมถือว่าเสาค้ำหลักๆโดยเฉพาะเสาค้ำใหญ่เป็นโอกาส ก็เรียกว่าเป็นจุดแข็งของอำเภอเรา ถ้าเราสามารถทำเสาทั้งเสาหลักเสาค้ำเนี่ย หลอม ไปด้วยกันผมเชื่อว่าอำเภอหนองสองห้องของเราซึ่งถือว่าเป็นอำเภอที่อยู่ติดกับ จังหวัดต่างๆถึง 3-4 จังหวัดนะครับทั้งบุรีรัมย์ทั้งมหาสารคามทั้งร้อยเอ็ด นะครับ จะเป็น พื้นที่เป็นอำเภอที่จะเป็นศูนย์กลางของการ ค้าขายศูนย์กลางของศูนย์รวมต่างๆให้ละแวกแถวนี้ได้ นะครับ แต่จะสำเร็จทั้งหมดทั้งมวลนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับนายอำเภอ คนเดียว นายอำเภอเป็นเพียงตัวจักรกลเล็กๆที่จะเข้าไปประสานเชื่อมโยงกับท่าน จะสำเร็จได้โดยนั้นก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจ นะครับร่วมมือร่วมใจ เทหัวใจหลอมหัวใจเข้าด้วยกันนะครับ วันนี้จึงเป็นที่ผมขอกลับเรียนว่าพูดในหัวใจ ที่ออกมาแล้วก็คิดว่าคงจะมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้อง เป็นระยะระยะในโอกาสทำงานร่วมกันนะครับ สุดท้ายนี้ผมต้องขอ กราบขอบพระคุณ นะครับตั้งแต่ท่านปลัดอำเภออาวุโส ท่านปลัดเสนีพร้อมทีมงาน ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านประธานสภาวัฒนธรรมคณะกรรมการ วัฒนธรรมตลอดจนระบบสตรีและพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหนองสองห้องอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้ มีน้ำใจไมตรีในการต้อนรับผมและครอบครัวในวันนี้ผมก็ขอเรียนว่าผมมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานกับท่าน อย่างเต็มที่ครับขอกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ